ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Say hello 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 วันนี้นะคะสไปรท์ก็ได้มาเป็น mentor แต่ไม่ใช่ The Face ละไม่ใช่ The Original ละไม่ใช่ Fabulous ละไม่ใช่ Mr. Supra นะคะ แต่สไปรท์จะมาเป็น mentor ที่นี่เลยค่ะ Free Fire ซึ่งวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศทั้งหมด 80 วันนะคะ ในการที่ได้มาเป็น mentor ในวันนี้ เรามีการเก็บตัว มีการมาเหมือนมา vacation นะคะ challenge ของการค้นหา Free Fire Idol เนี่ย ไม่ใช่แบบว่าง่ายๆ เราจะมีการดำน้ำหาเหรียญในนี่ค่ะสระอันนี้คือต้องใช้งานด้วยนะคะ การที่จะได้มาซึ่งการเป็น Free Fire Idol คือต้องผ่านบททดสอบมากมาย ซึ่งดิฉันก็จะมาช่วยน้องๆที่อยู่ในทีมในการปรับให้มันเลิศขึ้น ก็เดี๋ยวจะมาติดตามกันว่าภารกิจของ mentor ตัวดีนั้นมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะต้องให้คะแนนกับการแนะนำตัวของน้องๆนะคะทั้งหมดในวันนี้ประมาณ2 ล้านกว่าคนที่มาเข้าประกวดในวันนี้เนาะซึ่งเขาให้ได้แค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่ครับ
ที่เราแบบถูกใจมากที่สุด เราจะมาดูซิว่าฉันจะเลือกใคร
ไม่มีรูปหน้าพี่สไปซ์อะสิครับอย่างนี้จะเลือกยากเลย
ไม่มีเพราะว่าไม่สามารถถ่ายติด ไม่สามารถถ่ายรูปติดได้นะคะในนี้ก็เลยไม่มีพี่ อยากให้หลายคนฉันชอบหลายคน
เรามีการแบ่ง clan ครบเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 4 clan นะครับ clan ละ 10 คนด้วยกัน แน่นอนครับเราจะต้องหาว่าแต่ละ clan ครับจะได้ mentor คนไหน ไปเป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษาไปดูแลนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้รับบทมาเป็น mentor แน่นอนว่ามันจะต้องตาชแน่นอนค่ะ 3 ชั่วโมง ขอบคุณครับ ครึ่งชั่วโมง Create เอง คิดเอง ถ่ายเอง ตัดเอง Oh my gosh นี่คือ Content Stars ที่แท้จริง มา โอ้มาป้าป้า เฟิร์สเก็บไว้ก่อนเฟิร์สเก็บไว้นะ ไปที่จุดต่อไปกันดีกว่า เราทำอะไรกันต่อ เราต้องทำงานแข่งกับเวลามากๆเลยนะ ตอนนี้เราก็ต้องถ่ายไปด้วย เราก็ต้องคิดไปด้วย สัญญาว่าจะไม่ตุยเป็นคนแรก แต่เป็นคนที่สอง
เนี่ย
อยากดูอยากดู ดูครับ ดูครับโอ้โหโอ้ที่เราที่กำลัง แป๊บหนึ่ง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 เอามีแต่หนูจีน่าเลือดจะหมดแล้วจีน่าอีกคัมมิ่งเลือดจะหมดแล้ว
ยิ่งฉ่ำ
เออ เออ
ไม่เห็นใจพี่ลอยผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวใส่ชุดไทยแล้วก็วิ่งอย่างนี้
ใช่
วิ่งแบบไม่ได้วิ่งแบบปกติแล้วนะคือมันมาก
<laughs> แต่ก็น่ารักดีนะทำไมทีม mentor นั่งรถรวมกลุ่มกันไปออกจากนอกคืนสนุกเนาะน่ารักเนาะ
สนุก เป็น feel เหมือน road trip มากกว่าไม่ได้เป็นแบบเป็น road trip joy ๆอะไรอย่างงี้ไม่ได้มาแข่ง
อ๋อ
เริ่มสำหรับ day 2 เมื่อวานก็คือหลังจากที่เราเปิดตัวแล้วให้คะแนนน้องๆ
โอเค
ในการแบบว่า the best introduction นะคะ ตอนเย็นก็จะเป็นในส่วนของการแบบว่าให้น้องๆ ในการคิด present คิดชื่อ clan เรื่องหัวหน้า แล้วก็ทำคลิปในการ present ต้องบอกว่าท้าทายมากๆ เพราะว่าการที่จะทำคลิปแล้วก็ต้องตัดต่อด้วยถ่ายและตัดภายในเวลาอันแบบน้อยมากๆ ปกติแล้วอะขนาดไปทำคอนเทนต์เองอะตัดเนี่ยใช้เวลา แต่อันนี้คือแบบมีเวลาให้นิด คือเป็นอะไรที่แบบท้าทายมากๆเนาะ ซึ่งน้องก็ทำได้และที่สำคัญคือน้องเป็นคนคิดมุมภาพความครีเอทีฟต่างๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าภาพที่ออกมาผลงานของทีมอะพอใจนะ เพราะว่ามุมกล้องที่ transition การสลับคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันคือความ create ซึ่งตอนนี้เรารู้สึกดีใจจังเลยที่ได้มาเป็น mentor เนาะมีแล้วก็มีผู้ช่วยที่น่ารัก แล้วก็มีความสามารถแบบนี้ แล้วก็ได้กับน้องๆที่เก่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นมันจะมีการแข่งใช่ไหมการแข่งเล่นเกม Free Fire อย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ชนะก็ไม่เป็นไร ก็ challenge ต่อไปเราก็จะเก็บคะแนนได้แน่นอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ส่วน day 2 วันนี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของ rally เก็บ airdrop นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งกันกระจายนะคะ ในการไปเก็บกล่องต่างๆ แล้วก็พอจับฉลากเราเลือกไปได้เป็นทีมแรกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ขอให้น้องทำให้สำเร็จค่ะ
จะมาลื้อของ
วอด้วยเอาวอไปด้วยเอาวอไปด้วย โอเค โอเค ไปไปสู้
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปครับ3 2 1เอาละ1ครับ2ครับ
3
3ครับ 2
คือเยอะมากเลย
13 23 24 25 26โอ้โห แบบพิเศษครับรับไปเลยครับดาว20 ดวง สุดยอดดาว20 ดวง โอ้โหนี่เป็นตาโอ้ยน้ำตาลื้นเลย
ภูมิใจกับน้องๆมากเลย
เฮ้ย
ในตรงนี้
ได้คะแนนรวมไปทั้งหมด 46 คะแนน 46 ดาว
หลังจากที่เราได้มีการเขาเรียกว่านับกล่อง AirDrop ที่น้องๆได้ไปเก็บมาก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ ทีมเนี้ยเก็บได้เยอะมาก เราเห็นตอนไปนับคะแนนข้างหน้าคือ 2 ถุงเลยอันนี้คือแบบ what เหมือนเหมา แต่ของเราก็คือมีความโชคดีนะแม่เนาะ
ใช่ อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะได้ทั้งหมดกี่กล่องนะ
ได้ทั้งหมด 27 กล่อง
27 กล่องแต่คะแนนสูงสุด
หนึ่งในกล่องนั้นมันเป็น mystery box ก็คือให้ทำอาหารนั่นเอง ไม่ใช่คนละรายการ
คนละรายการ
ก็เรียกได้ว่าเป็นกล่องที่ทำให้ได้ 20 ดาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าว้าวมาก
มากับดวง อันนี้มากับดวง
มากับดวงจริง
เราถือว่าฟ้าเปิด แต่เดี๋ยวฟ้าจะปิดแล้วเพราะฝนจะตก ฝากไว้ด้วยนะคะ ทีมหนองอีเป็ดค่ะ
ๆ
จริงจริงๆ clan ฉันชื่อหนองอีเป็ด clan เธอ
น่ารักชื่อว่าเต็ม 10 ไม่เต็มบาท
อ่ะเธออะ
เมกาโลดอน
ทำไมชื่อ
พวกเราอะ
หนองอะไรนะ
หนองอีเป็ด
เต็ม 10 ไม่เต็มบาท
จบเท่านี้
แปลก
ครั้งที่หนึ่งเลือกชุดครับไปครับเร็วครับ
มีเวลาแค่3 นาทีนะลูกนะ
เวลาเดินแล้วนะเร็วครับที่มีเตรียมมาก็เอาชุดของน้องๆได้นะ
เอาที่แมทกล้องนะ
เปิดเนียนๆนะเปิดเนียนๆวางครับวางครับวางครับวาง
ตอนนี้คือตื่นเต้นมากเพราะมีเวลาแค่ 3 นาทีภาพในหัวเราต้องคิด story คิดอะไรเอ่ยใดกันต้องมีในหัวไว้ก่อนว่าจะเป็น story กับอะไรแต่ว่าเหมือนน้องๆเขาเหมือนจะคิดไว้แล้วว่าเขาจะเล่าเรื่องแบบไหนละครคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็น้องๆคือเก่งมากภายในเวลาอันนิดนึงแต่เขาก็สามารถที่จะแบบคิดเป็นเรื่องเป็นราวได้เนาะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าพอพี่เอามาเนี่ยมันจะได้ใช้หรือเปล่าแล้วมันจะเข้ากันไหมกับสิ่งที่คิดไว้อะไรเงี้ยตอนไปเลือกปุ๊บก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับ story ที่น้องๆเขาคิดคือน้องคือหัวไวมากตรงนี้ก็คือที่ เยี่ยม เขาให้เล่นด้วย
นี่เล่นเล่นจริงไหมพี่ลงจริงใช่ไหม
เล่นจริง ก็ต้องลองดู
พร้อมนะฮะขอส่ง mentor มาเลยนะ โอเค 3 2 1จับเวลาไปครับเร็ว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 ครับบอกเลยครับว่าเย็นมากครับเอาละฮะยังไงดีเรื่อยไปได้เรื่อยไปได้เรื่อยนะครับไปได้เรื่อยโอ้ เอาแหละรอดแน่นอน วางแผน
ต้องบอกว่าเย็นมาก
จอย
ซึ่งทีมผู้ชนะก็คือนี่
ใช่ขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าคุณอ่อนให้
ในทีมแรก
ไปทีมแรกเลยแต่ว่าเขามาช่วยนะ
ได้ปะ
มาช่วยเชียร์มาช่วยอะไรเออยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พอเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาน่าจะแบ่งปลาดิบให้เราได้บ้าง
ไม่แบ่ง เอาตะเกียบมาฝาก
<laughs> ก็กิน
ก็กิน บ๊ายบายเดี๋ยวไปซ้อมละครกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่ารอบกองไฟจะเป็นยังไงค่ะ
Hi <laughs> go เปลี่ยนชุดแล้วนะคะเป็นในส่วนของมาจินตลีลาในวันนี้นั่นเอง และตา
บูธหนึ่ง
ได้ไหมคะ Thank you Thank you
สวัสดีจ้า เล่นกล้องเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยโอ้ยเปิดเดินเปิดตัวมาเลยเหรอฮะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้คนละเล่นคนละเล่นคนละเล่น
ออกมาฟาร์มแล้วกำลังเก็บนี่เลยป้า อยู่แบบเงียบๆดีๆก็อยู่แล้ว วันนี้นะคะเป็นวันที่ 3 แล้ววันสุดท้ายแล้วนะสำหรับกิจกรรม Free Fire Idol การค้นหา Content Star สำหรับซีซั่น2 นี้นะคะจะบอกว่าไปรู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่ได้มีโอกาสมาเป็น mentor นะคะบทบาทใหม่ ๆ ในชีวิตนะเราก็ทำเต็มที่แบบสุดความสามารถจะบอกว่าไปสนุกมากเลย แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสตรงนี้ทาง Free Fire ที่มอบให้ด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบใหม่ ๆ เป็นอะไรที่ดี ขอบคุณน้องๆ ใน clan ด้วยที่แบบเต็มที่กันทุกคนสำหรับน้องที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยก็ลองกลับไปดูว่าเอ้ยเราทำอะไรที่อาจจะไม่ตรงกับ brief หรือเปล่า คะแนนโหวตหรือมีคะแนนตรงไหนที่เราอาจจะถ้าเรามีโอกาสกลับมาครั้งหน้าให้มานะคะสำหรับน้องๆทุกคนเลยถ้าใครที่อยากกลับมามี passion อยู่ในตรงนี้ มีความตั้งใจตรงนี้ อยากจะเป็น Free Fire Idol ให้ได้ เรายังมีโอกาสอีกเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาให้ได้นะคะแล้วก็จะประสบความสำเร็จและได้เป็นตัวจริงอย่างแน่นอนเนาะสำหรับน้องๆคนที่เหลือยังต้องมีในรอบต่อๆไปอีกไปจนถึงรอบ final เลยก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับทุกคนเลยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามนะคะชีวิตของ s สเปรเบอร์นะสำหรับทั้งหมด 3 วันนะคะในการค้นหากิจกรรม Free Fire Idol Season 2 นี้เนาะก็ขอบคุณทุกการรับชมและการเชียร์ใคร ชอบใคร love ใครอยู่นะคะก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะคะเผื่อน้องๆจะเข้ามาดูแล้วก็จะได้มีกำลังใจนำไปพัฒนาผลงานนำไปแบบว่าแข่งขันกันต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า จะพาไปชมอะไรยังไงได้นะคะเกียรติครับ Hey Man Tosh ก็เดี๋ยวรอติดตามกันสำหรับคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊าย